สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิพามาอัปเดตทุเรียนอายุ1ปีของยายมอง ที่1เดือนที่แล้วเนาะ30มื้อที่แล้ว ที่ยายมองอัปเดตไปว่ายายมองบ่ได้ใส่ปุ๋ยเขา แล้วก็ พอยายมองบ่มีปุ๋ยบ่ได้ไปซื้อปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะ บัดนี้เขาก็ยืนคิงนิ่งบ่แตกยอดอ่อนเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่ยายมองไปซื้อปุ๋ยมาแล้วเนาะ ตอนนั้นน่ะ ประมาณเดือนครึ่งเกือบ2เดือนจ้ะพี่น้อง ยายมองกะไปซื้อปุ๋ยมาแล้วยายมองกะเอามาใส่ จากคลิปที่แล้วเนาะที่ยายมองลงไป นี่ก็เขาได้เวลา30มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายมองกะฉีดน้ำหมักปลาสมุนไพรไป2รอบ2รอบนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ผลบ่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายมองฉีดไปปุ๊บ ฝนก็ตกชะล้างเลยจ้ะพี่น้อง แต่ยายมองก็ฉีดแค่2เทื่อปกติอะน้ำหมักปลาสมุนไพรสิต้องฉีด อาทิตย์ละเทื่อเนาะยายมองเป็นคนเสียดายเพราะว่าฝนมันตกทุกมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เลยบ่ฉีดอาทิตย์ละเทื่อเพิ่งฉีดไป2เทื่อเนาะ นั่นน่ะ ต้นนี้เขากะ ออกยอดมาแทงยอดมาทุกกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ซึ่ง ยายมองก็บอกว่า ต้นทุเรียนน่ะถ้าเขาบ่ได้ปุ๋ย เขาสิเริ่มกินตัวเองก็คือเขาสิยืนคิงนิ่งใบเหลือง ใบเหลือง แล้วก็ร่วงหล่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันน่ะแล้วก็บ่แตกยอดแตกกิ่ง ตัวนี้ ก็ แตกยอดแตก ทุกกิ่งแตกยอดทุกกิ่งจ้ะพี่น้องบัดนี้ยายมองกะ ใส่ปุ๋ยเขาเพิ่มอีกเนาะปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่จ้ะพี่น้องยายมองก็ตัดหญ้า รอบๆเนี่ยจ้ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเขาเมื่อวานเองจ้ะพี่น้องแล้วก็ฉีดน้ำหมักปลาสมุนไพรรอบที่2ก็คือเมื่อวานจ้ะพี่น้องต้นข้างๆกัน ต้นข้างๆกันกะ แทงยอด มียอดอ่อนขึ้นมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ทุกกิ่งคือกันเนาะ นี่จ้ะพี่น้องยายมองพามาอัปเดตหลังจากที่ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไป เดี๋ยวสิพาไปเมืองต้นข้างๆกันเนาะ ต้นข้างๆนี่กะ นี่จ้ะพี่น้อง ใส่พร้อมกันเมื่อวานรอบที่2ในรอบ1เดือนเนาะยายมองใส่เดือนละเทื่อพอ เพราะว่ายายมองขี้ขานจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ก็กำลัง แทงยอดออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ จ้ะพี่น้อง แทงยอดออกมาเดี๋ยวประมาณ วันอาทิตย์เดี๋ยวยายมองสิฉีดน้ำหมักปลาสมุนไพรอีก ก็เริ่มดีขึ้นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิให้เขาดีรวดเร็วทันใจก็บ่ได้ เพราะว่าเขาขาดปุ๋ยไปเดือนครึ่งเนาะ นั่น เดี๋ยวยายมองก็สิพาไปเบิ่งอีกต้น ต้นข้างๆกันที่เห็นที่ยายมองเว้าในทุกคลิป ในหลายๆคลิปว่า เป็นต้นแรกที่ยายมองปลูกเขา โดยที่บ่รู้ว่าต้องตัดรากคดออก ยายมองก็ปลูกเขาเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ก็แทงยอดจ้ะพี่น้อง แทงยอด อันกิ่งก้านที่เห็นนี่เป็นกิ่งก้านใหม่หลังจากที่ยายมองใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะ กิ่งเก่าเขาก็หักไปหมด หักไปหมดทุกกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ยังมีฮอยอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เขาก็โตวันโตคืนเนาะ ยายมองก็เอาไว้เป็นทุเรียนต้นคู่ ส่วนต้นนี้เขาแทงยอดไปก่อนหมู่ เขาแทงยอดไปก่อนหมู่ แล้วเขาก็มีใบใหม่เรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้อง เขาสิเริ่ม เนี่ย เขาสิเริ่มกลายเป็นใบแก่ ใบแบบนี้ที่เขาเอิ้นเพสลาดพาสเลดอิหยังล่ะ ยายมองก็มือใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง สวยงามนะจ้ะพี่น้อง เอียงนอน เอียงนอน นี่จ้ะพี่น้อง นี่คือใบใหม่เขา ใบใหม่เขาก็สิเริ่มกลายเป็นใบแก่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ยายมองก็ใส่ปุ๋ยในรอบ 1 เดือนจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นที่ว่าทุเรียนเขาเริ่มกินตัวเอง กิ่งนี่ก็สิ นี่จ้ะพี่น้อง ที่เขาเอิ้นว่ามันยืนกิ่งนิ่งกลายเป็นก้านธูป มันสิบ่ไปไสมาไสเนาะ นั่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายที่มันอยู่ในพื้นที่ต่ำ ยายมองกะสิบ่แก้ไข ถ้าแม่นว่าเขาตายไป ยายมองก็บ่ซ่อม เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้มันมีต้นทุเรียนหลายต้น ติดกันอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ต้นนี้ ยายมองก็สังเกตว่าเขาก็บ่ไปไสมาไสเนาะ พื้นที่หม่องนี้ทั้งต่ำ แล้วก็ยายมองก็ขุดหลุมลึกตอนปลูกเขานำจ้ะพี่น้อง เนี่ย ปกติทุเรียนเขาสิบ่ขุดหลุมลึก เพราะว่าเขาเป็นพืชที่มีรากตื้น หากินตื้น ขุดหลุมพอตั้งเบ้าทุเรียนได้ แล้วก็ใช้วิธีเอาดินมากลบเนาะจ้ะพี่น้อง อย่าเฮ็ดคือยายมองเลยจ้ะพี่น้อง นี่สิ่งใดที่เฮ็ดผิดพลาดมายายมองก็เอามาบอกต่อเนาะ